สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน FC ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 นะคะ ใกล้วันเข้ามาทุกขณะนะคะ ใกล้วันเข้ามาทุกขณะนะคะ ไม่ทราบว่าจะเป็นใครเป็นท่านหรือเป็นญาตินะคะ ที่จะเป็นเจ้าของรางวัลที่หนึ่งที่จะเป็นเศรษฐีคนใหม่ของเมืองไทยนะคะ ในช่วงยุคโควิดนะคะ พูดถึงเรื่องโควิดแล้วระมัดระวังกันทุกคนนะคะ ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองนะคะ ไม่ว่าจะอยู่บ้านเดียวกันก็ช่าง ใส่แม็กนะคะ ใส่แม็กนะคะ ซึ่งใส่แม็กเราก็พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะจะเข้าห้องน้ำทานข้าวเสร็จก่อนทานข้าวก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ ไม่มีใครรักษาให้เรานอกจากเรารักษาชีวิตเราเองนะคะ ความไม่ประมาทเท่านั้นนะคะ ที่จะสร้างความมั่นใจนะคะ ไอ้ที่เหตุการณ์เรื่องราวเกิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ล้วนแล้วแต่มาจากความประมาทนะคะ สาวดำก็พูดด้วยความเป็นห่วง FC ของสาวดำทุกคนค่ะ สาวดำก็ใส่แม็กตลอดเลยนะคะ ท่านผู้ชมไม่ว่าจะขับรถอยู่ในรถส่วนตัวสาวดำก็ใส่นะคะ เพราะว่ากลัวค่ะ บอกตามตรงนะคะว่ากลัวมาก เพราะว่าเคยเห็นแต่ประเทศอื่น แต่ตอนนี้มันเป็นประเทศที่เราอยู่ซะแล้วนะคะ ซึ่งมันน่ากลัวมาก และที่สำคัญเป็นแล้วก็ยังหาที่รักษาไม่มีอีกนะคะ เพราะว่ามันแน่นมันเต็มนะคะ โรงพยาบาลก็แน่นเต็ม บุคลากรนะคะ คุณหมอ ก็ยังติดเชื้อโควิดกับผู้ป่วยนะคะ แล้วยิ่งน่ากลัวนะคะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน ที่สำคัญบางคนก็บอกยังไงยังไงต้องฉีด บางคนก็ยังไงก็ไม่ฉีด แต่ที่แน่ๆเราก็ได้ดูข่าวกันทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุมากอายุน้อย ฉีดกันทั้งนั้นค่ะ แต่ผู้ที่เคราะห์ร้ายก็คือ อายุยังน้อย 20 กว่าปี 30 ปี ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยสักอย่าง แต่ฉีดแล้ว 2-3 วันมีการแน่นหน้าอกหรือการเป็นผื่นหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็เสียชีวิตไป อันนั้นนะคะมันน่าสลดใจ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้โทษใคร แต่ว่าสาวดำบอกเตือนท่านด้วยความหวังดีนะคะ ไม่ให้ประมาท ต่อให้อยู่ในครอบครัวเดียวกันก็ช่างใส่ไว้เถอะจ้า แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองค่ะ สาวดำก็เป็นห่วงนะคะ รักทุกคนค่ะ แล้วก็รักตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ พูดถึงเรื่องโควิดเนาะสาวดำก็กลัวเดี๋ยวนี้ยังกลัวอยู่เลยค่ะ เพราะดูข่าวเนาะแต่ถ้าสำหรับคนที่เป็นโรคประจำตัว โรคความดันเอ่ยโรคหัวใจเอ่ยโรคเบาหวานเอ่ย โรคโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแล้วไปฉีดยา โควิดแล้วก็เสียชีวิตอย่างเงี้ยเราก็ยัง สองจิตสองใจว่าเอ๊ะเขาเสียชีวิตเพราะฉีดยาหรือเปล่าหรือเป็นเพราะโรคเขากำเริบเราก็คิดใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่สามารถฟันธงได้ แต่คนที่ร่างกายแข็งแรงออกกำลังกายเป็นประจำไม่ว่าจะเป็น คุณหมอหรือไม่ใช่คุณหมอแต่อายุยังน้อยนะที่เสียชีวิต นะคะพอฉีดยาโควิดไปวันสองวันสามวันแล้วก็สิ้นใจเนี่ยนะคะนั่นแหละ อันนั้นน่าคิด เราได้แต่น่าคิดเราไม่ได้ฟันธงใครนะคะ แต่ว่าก็มาเตือนกันจะเตือนกันด้วยความรักด้วยความห่วงใยด้วยความหวังดีค่ะรักทุกคนนะคะ ตัวเลขนะคะ สำหรับปู่องค์อาจย่าดอกไม้งวดที่แล้วท่านให้นะคะ267นะคะ งวดนี้ท่านก็ให้หางเดียวมาค่ะ ให้หางเดียวมานะคะ อ๋อไม่ใช่สิไม่ใช่หางเดียว <laughs> นะคะ984ล่าง26นะคะ984ล่าง26นะคะ หรืออาจจะเป็น684อย่างนี้ก็ได้นะคะอย่าลืมตัดเล่น2ตัวนะคะ984ล่าง26อันนี้เป็นเลขของพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ฉลองศาลใหม่นะคะ ค่ะ ฉลองศาลใหม่แม่สาวดำก็เหนื่อยมากนะคะโอ้ยขับรถตลอดตลอด ทุกวันทุกวัน นะคะ อย่างนี้แหละค่ะชีวิต คนแก่ที่อยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีใครอยู่ด้วยไม่มีใคร นั่นเลยนะคะอันนี้เป็นเลขของ น้องกุมารทองหรือเปล่าคะ อ๋อนี่ไม่ใช่นะคะ เลขย่าเลขพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้984อย่าลืมว่า9กับ6ตัวเดียวกันนะคะ ค่ะแล้วก็ล่าง26ค่ะ อันนี้เป็นเลข พ่อปู่388ท่านนิมิตนะคะท่านฝันนะคะ อันนี้เป็นเลขที่ท่านฝันแล้วค่ะสาวดำก็ไม่ได้ถามท่านนะเนาะว่าท่านฝันอะไรยังไงมีแต่ท่านบอกว่าเลขความฝันแล้วท่านตีมาเป็น664ค่ะท่านผู้ชม664นะคะ ล่าง64ค่ะ เป็นเลขความฝันของ พ่อปู่388นะคะ หรืออาจจะเป็น996ก็ได้เนาะ6กับ9ตัวเดียวกันค่ะ ก็สาวดำเอามาเล่าให้แฟนคลับฟังนะคะตามที่ พ่อปู่บอกนะคะว่าเป็นเลขความฝันท่านนิมิตนะคะแล้วท่าน ก็สาวดำก็ไม่ได้ถามแล้วค่ะว่าท่านฝันอะไรนะคะค่ะ แฟนคลับที่รักจ๋าก็อย่าลืมนะคะว่า เลขปู่เกี้ยง360เลขล่าง37นะคะ แล้วก็มาเลขของพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้984ล่าง26นะคะ แล้วก็เลขความฝันของพ่อปู่388นะคะ6ท่านคงจะฝันแล้วท่านคงจะ ตีความฝันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะสาวดำไม่ได้ถามท่านนะ ท่านยื่นให้สาวดำก็เอามาบอกแฟนคลับเลยนะคะ664หรือจะเป็น994นะคะเลขล่างก็64นะคะ ค่ะถ้าท่านนิมิตเห็นน่าจะเป็นนิมิตเห็นน่ะนะคะท่านผู้ชม ค่ะ แล้วก็ส่วนแฟนคลับ FC ของสาวดำทุกคนไม่ต้องท้อนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ นะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ เราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะท่านผู้ชม นะคะ ไม่มีใครรักเรา เท่ากับ เพื่อนของเราเท่ากับเรารักเพื่อนเพื่อนรักเรา เหมือนแม่สาวดำรักทุกคนที่อยู่ในกลุ่ม นะคะและไม่อยู่ในกลุ่มก็รัก คือรักทุกคนค่ะแต่เราไม่สามารถจะคุยกับเขาได้แค่นั้นเองนะคะถ้าอยู่ในกลุ่มเนี่ยคุยได้ นะคะเราก็จิ้มไลน์คุยกันได้เนาะ ค่ะ แล้วก็มา เลขหลายคนนะคะสำหรับเลข ที่แม่สาวดำนั่นไปแล้วค่ะ หลายๆท่านก็คงจะคิดว่าตอนนี้แม่สาวดำไปไหนตอนนี้แม่สาวดำไปขอนแก่นค่ะ ไปธุระด่วนนะคะไปธุระด่วนโอ้ยขับรถหมดวี่หมดวันขับทุกวัน มีวันไหนมั่งที่จะไม่ขับ มีวันไหนบ้างที่จะไม่ขับ ใช่ไหมคะ ขับทุกวันลูก นะคะ ตัวเลขคุณแม่ก็บอกไปชัดแจ้งแดงแจ๋เนาะลูกเนาะ เลขของใครต่อใครมั่งคุณแม่ก็บอกไปหมด ถ่ายรูปให้ดูเรียบร้อยนะลูก เนาะ อย่าลืมนะลูกปู่สวาซอ290แล้วก็ล่าง27นะคะ เสี่ยงดูลูกว่าเราชอบของใครอย่าลืมของพ่อปู่เรานะ ของพ่อปู่เราก็จะมีเลข นะคะก็จะมีเลข19 37 6 3 28นะคะ จะมีเลขตัวไหนบ้างก็ไม่รู้นะอันนี้คุณแม่ขับรถกันจำได้เลขยายคูณ602 350และ8และ085เลขยายคูณค่ะท่านผู้ชม นะคะ ก็อยากจะพูดกับคุยกับลูกๆไปเนาะ แล้วทีนี้ สำหรับงานบวชนะคะงานบวชที่คุณแม่ไป บวชไปงานอุปสมบทของพ่อปู่388นะคะ หลายๆท่านก็บอกคุณแม่ทำไมไม่ ถ่ายลงมาให้หนูดูพวกหนูดูบ้าง ก็ ท่านเจ้าอาวาสนะคะแล้วก็ พระอุปชานะคะแล้วก็พระผู้สวดทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมด17รูปนะคะเมื่อวานนี้17รูปนี่ไม่ใช่พระมาบวชนะ พระที่มา สวดในพิธีอุปสมบทพ่อปู่388นะคะทั้งหมด17องค์17รูปค่ะ นะคะแต่ว่า ท่านเจ้าอาวาสนะคะท่านก็บอกชัดเจนนะคะว่า กลัวโรคโควิด นะคะ ก็ไม่อยากที่จะ ทำพิธีอะไรมากมายนะคะ ท่านก็รีบทำแล้วก็เพื่อที่จะ ไม่ให้มี แฟนคลับ FC เข้าไปในวัดเลยนะคะเพราะว่าเข้าไปได้เฉพาะพระ ที่มาสวดในพิธีนะคะ กับสาวดำ ค่ะ แล้วก็อีกสองสามคนนะคะคือ3คนค่ะทั้งหมด3คนนะคะก็แค่นั้นค่ะ เพราะว่า กลัวโรคโควิดนะคะ แล้วแม่สาวดำก็ขออนุญาต เอาโทรศัพท์มือถือส่วนตัวน่ะถ่ายนะคะถ่ายได้เป็นบางช็อต แล้วก็เอามาจะให้ลูกๆดูคือคุณแม่ก็จะเปิด ในนี้แหละลูกในไอเนี่ยในตัวเนี่ยให้พวกลูกเห็นเนี่ยนะคะเดี๋ยวคุณแม่เปิดก่อนนะลูกนะ ตั้งแต่โน่นเลยนะตั้งแต่ เริ่ม นี่นะคะตั้งแต่พ่อปู่388ยืนถือ ผ้าไตรอยู่ที่หน้าโบสถ์นะคะดูอย่างนี้นะลูกนะเห็นไหมล่ะลูก อย่างนี้นะลูกอย่างนี้นะอ้าวไหนล่ะ อย่างนี้ล่ะลูกโอ้ยเนี่ยพ่อปู่นะคะยืนอยู่ไหนนะคะ นี่ค่ะเห็นพ่อปู่388ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ไปดูพิธีบวชพิธีอะไรเนาะ ค่ะท่านผู้ชม นี่แหละไม่ได้เอากล้องขึ้นไปนะคะ ท่านก็ให้ถ่ายแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดพระที่มาสวดก็17รูปค่ะ เอาโทรศัพท์ส่วนตัวถ่ายนะคะถ่ายทำได้ในโบสถ์ค่ะขออนุญาตท่าน ได้นิดๆหน่อยๆนะคะคือท่าน ค่ะ นะลุงเนาะอ่ะ นี่ก็คือพ่อปู่นะคะที่ ตอนที่เปลี่ยนผ้าแล้วนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ลูกๆเข้าใจนะลุงเนาะ ก็ท่านไม่ให้ขึ้นไป ตอนนี้ก็คืออยู่ในโบสถ์นะคะ เนี่ยคุณแม่ก็ขออนุญาตท่านถ่ายได้นี่นะคะ เปลี่ยนพ่อปู่38ก็เปลี่ยนผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ